สวัสดีครับผมนิวจาก iNewch Story ครับ วันนี้ผมมาทำคลิป Do It Yourself อะเรื่องนี้เป็นเรื่องง่ายๆนะครับที่เราสามารถจะสั่งอะไหล่มาเปลี่ยนเอง ผมมี UPS เครื่องหนึ่ง ในกรณีที่มีไฟตกไฟดับคอมพิวเตอร์ของเราเครื่องปริ้นของเรา ซึ่งมันก็มีความหน่วงเวลาอยู่ตามแต่ละรุ่นนะครับ อย่างรุ่นที่ผมซื้อมาเนี่ยถ้าเกิดว่าไฟดับจริงๆ ก็อยู่ได้ประมาณสัก สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาที ถ้ายิ่งต่อพ่วงเข้าไป เวลาตรงนั้นก็ยิ่งลดลง ถ้าเกิดว่าใครซื้อตัวท็อปหน่อยก็อยู่ได้นานขึ้น สักครึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาที หนึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วแต่กำลังศรัทธา UPS ที่ผมซื้อมาตัวนี้เองเนี่ยมันผ่านอายุการใช้งาน สาม ปีถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วคราวนี้แบตเตอรี่ที่มันอยู่ในชุดของมันมันนังเสื่อมมันไม่เก็บแบตแล้วนะครับในกรณีที่ไฟตกไฟดับแม่งก็ดับไปพร้อมๆกับเขาเลยแล้วอย่างนี้ตูจะมี UPS เพื่ออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันในเมื่อเราเจอปัญหาแล้วเราอยากแก้ไขเองทำอย่างไรได้บ้างคลิปนี้เดี๋ยวมาทำให้ดูคร่าวๆเครื่องมือที่จะต้องมีนั้นบางรุ่นอาจจะต้องไขยี่ห้ออะไรเนี่ย syndome รุ่น ที หนึ่งร้อย อะไรสักอย่างของเขาเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีไขควงนะครับสไลด์เปิดมาได้เลยเบื้องต้นเดี๋ยวเราจะเปิดตัว UPS ให้ดูก่อนณขณะนี้ผมต่อไฟบ้านอยู่มันเหมือน UPS ปกติเลยทุกเครื่องที่ต่อพ่วงอยู่เปิดได้แต่ปัญหามันจะเกิดตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนผมได้ทำการเสียบกับที่เป็นไฟกระพริบเนี่ยคุณผู้ชมแสบตานิดนึงนะครับเมื่อไหร่ที่ผมปิดไฟบ้านนะครับคือไม่ป้อนพลังงานเข้าไปไฟมันติดติดดับๆครับ เห็นไหมฮะเครื่องก็ร้องวนอยู่อย่างนั้นนะ อ่านี่คืออาการของ UPS ที่ไม่เก็บไฟจะเห็นว่าตอนนี้ไม่ติดติดดับดับแล้วครับคือดับตายไปเลยไฟหน้าเครื่องก็ไม่ได้มีสถานะบอกเหมือนกันนะครับว่าตอนนี้เป็น on แบตหรือว่ายัง power on อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูแบตเตอรี่ตัวเก่าก่อนที่อยู่ในตัว UPS ว่าหน้าตามันเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นในขั้นตอนนี้เราควรถอดปลั๊กทุกอย่างที่พ่วงเอาไว้ออกไปให้หมดแบตเตอรี่ของแต่ละ UPS แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนั้นอาจจะไม่เหมือนกันนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะอยู่บริเวณด้านใต้นะครับตรงฝาเปิดรุ่นนี้เองเนี่ยไม่ได้ทำสัญลักษณ์บอกไว้นะครับแต่ว่ามันจะมีคล้ายๆว่าความเว้าลงไปนิ้วเราเนี่ยสามารถจะดันออกได้ง่ายๆแบบนี้ผมก็เพิ่งมารู้ว่าวิธีการเปิดฝามันง่ายแสนง่ายก็วันที่มันพังนี่แหละนะฮะเปิดออกมาเป็นแบบนี้ครับเห็นก้อนแบตเตอรี่ตรงๆแบบนี้ไม่ได้มีอะไรมาปิดไม่ได้มีอะไรมาบังนะวิธีการถอดออกมานะครับก็สามารถจะดึงตรงๆได้ถ้าเกิดว่ามันหลวมแต่ถ้ามันแน่นอย่างนี้ให้ใช้วิธีการเทออกมาอย่างนี้ครับไม่ต้องกลัวพังสายไฟที่พ่วงมาในชุดของเขาเนี่ยเดิมๆโรงงานเลยเนี่ยเขาจะมีการเอากาวร้อนเนี่ยมายิงเพื่อให้ตัวสายไฟไม่เคลื่อนหลุดออกจากกันนะครับนี่อันนี้คือค่าโรงงานเลยหลังจากนี้เราทำการถอดสายออกนะครับซึ่งมันถอดง่ายมากเพราะมันเป็นลักษณะเป็นตัว C นะครับหนีบเอาไว้เฉยๆมันไม่ได้มีกิ๊บล็อกอะไรนะเพราะฉะนั้นดึงตรงๆออกมาด้วยความที่ขอออกตัวก่อนผมไม่ได้เป็นช่างไม่ได้เรียนจบมาทางอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าจบทางไฟฟ้ามาโดยเฉพาะนะครับผมเป็นคนที่จบนิเทศศาสตร์มาผมไม่ได้มีความรู้หรือหลักการมากเท่าที่ควรนะครับถ้าเกิดทำส่วนไหนผิดไป ผมรบกวนพิมพ์คอมเมนต์บอกผมสอนผมไว้นิดนึงนะครับถือว่าทุกท่านเป็นอาจารย์ สิ่งที่ผมกำลังจะบอกนั่นก็คือ เราถอดสายไหนก่อนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นแดงหรือสายดำถอดอันไหนก่อนก็ได้ อย่าทำให้สายไฟทั้งสองขั้วนั้นมันชนกัน หรือต่อสายไฟผิด เพราะมันจะทำให้เครื่องเสียหาย ถ้าเกิดว่าคุณซื้อรุ่นเดียวกับผมเนี่ยมันจะได้แบตเตอรี่ประมาณนี้นะครับวิธีการดูง่ายๆว่าซื้ออะไหล่ใหม่ดูส่วนไหนบ้าง ดูในส่วนของโวลต์ก่อน แบตตัวนี้เป็น สิบสอง โวลต์และแบตเตอรี่ที่ใช้กับ UPS ส่วนใหญ่ก็จะเป็น สิบสอง โวลต์เหมือนกันนะครับแต่ว่าความต่างคือตัว แอมป์ per hour นะครับนั่นก็คือการสำรองไฟจะอยู่ได้นานเท่าไหร่เนี่ยเขาจะระบุไว้ตรงนี้นะครับอย่างแบตเตอรี่ที่ผมใช้อยู่นั้น เจ็ดจุดสอง แอมป์ per hour มันจะอยู่ได้ทั้งหมด ยี่สิบ ชั่วโมงจนกว่าแบตเตอรี่จะหมด ถ้าเกิดว่าคุณใช้กำลังไฟเพียงแค่ เจ็ดจุดสอง แอมป์อ่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้เปลืองกว่านั้น ก็จะอยู่แค่ สิบ นาที สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีอะไรก็ว่ากันไปขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ ก็คือหลักๆแล้วนะครับเราดูสเปคแบตเตอรี่เพียงแค่นี้เพื่อให้เราไปสั่งซื้อได้คล้ายจากเดิมมากที่สุด ถ้าเกิดว่าเราไปหาซื้อจากเดิมแล้วตัวเลขมันไม่เหมือนเดิมเนี่ยถามว่าใส่ด้วยกันได้ไหมอย่างเช่น สเปคเดิมเราเป็น เจ็ดจุดสอง แอมป์ per hour เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนเป็น เก้า แอมป์ per hour ก็สามารถเปลี่ยนได้ สิ่งสำคัญเลยก็คือในเรื่องของขนาดของแบตเตอรี่นะครับเราจะต้องเอาไม้บรรทัดมาวัดว่ากว้างคูณยาวคูณสูงนั้นมันเท่าไหร่ แล้วเราก็ค่อยเอาไปเปรียบเทียบกับสิ่งที่อยู่ในเว็บไซต์ต่างๆ ที่คุณไว้ใจ อย่างในวันนี้เนี่ยผมซื้อมาจาก Shopee นะครับผมก็ได้แปะลิงก์เอาไว้เรียบร้อยแล้วแหละถ้าเกิดว่าใครอยากจะสนใจจะซื้อเหมือนผมนะเราพามาเช็คกันก่อนไหมว่าแบตเตอรี่ตัวที่มันเสื่อมแล้วเนี่ยอาการมันเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าคุณมีเครื่องมือวัดนะครับ ผมยกตัวอย่างเป็นไอตัวมัลติมิเตอร์นะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้ ซึ่งผมซื้อมาเป็นรุ่นถูกๆนะครับ คราวนี้ให้เราปรับไปที่ ดี ซี โวลต์ แล้วเราก็จะเลือกใช้เป็นค่า ยี่สิบ แบบนี้ เพราะว่ามันเป็นกำลังไฟต่ำนะครับ แบบนี้นะ แล้วเราก็จิ้มไปเลย ดำไปดำ แดงไปแดงนะครับ อ่า เป็นแบบนี้ครับ จิ้มไปชึบจะเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าสเปคที่เขียนอยู่ที่แบตเตอรี่นะครับ เมื่อกี้เราดูที่สเปคเป็น สิบสอง โวลต์ แต่ว่าตอนนี้เราได้ตัวเลขแค่ แปดจุดแปดสี่ โวลต์ แบตเตอรี่ตัวนี้นั้นอัตราการคายประจุออกมาเนี่ยมันเสื่อมแล้ว แล้วมันไม่เก็บไฟแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้เราเช็คมาแล้วนะครับว่าณขณะที่ไฟดับปุ๊บ แล้วเราเปิดเครื่องสำรองไฟมันไม่ทำงาน หรือมันทำงานได้แค่แป๊บเดียวแล้วดับไป ผมซื้อมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เดือน เจ็ด ประมาณ สาม ปี หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สี่ ปี เออประมาณเนี้ยมันเสื่อมแล้ว แบตเตอรี่ตัวใหม่เนี่ยผมสั่งมาจากร้านนี้ครับ ซึ่งร้านค้าร้านนี้เองเนี่ยก็รองรับพวกโปรโมชั่นส่งฟรีนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อย นิดๆบาทนะครับ ก็เลือกกันดีๆ จริงๆแล้วมีตัวเลือกเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อนี้ ยี่ห้อนี้ สเปคนี้ ตรง description การสั่งซื้อเนี่ยเขาก็จะมีการบอกว่ากว้างคูณยาวคูณสูงอยู่ที่กี่เซนติเมตร คุณก็ไปวัดจากของเดิม ถ้ามันเท่ากันเป๊ะก็ซื้อมาใส่ได้ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีแบตเตอรี่สำหรับใช้กับพวกเครื่องพ่นควันเครื่องพ่นยุงอะไรของเขาอะที่เป็นอุปกรณ์ทางการเกษตรอะแบตเตอรี่มันจะเป็นรูปทรงประมาณนี้เลย แต่ว่าเทคโนโลยีในนั้นไม่เหมือนกันนะครับ นี่คือกล่องพัสดุที่ผมได้มา นี่คือการ packaging ของเขาใส่เป็น bubble มาอย่างดีนะครับ ขอชื่นชมเลยว่าตัวร้านทำได้ดีมาก แต่เมื่อเช้าฮะพี่ๆขนส่งนะครับจาก Shopee Express นี่แหละ เขาก็บอกผมว่าโอ้ข้างในเป็นแบตเตอรี่เหรอตอนแรกเนี่ยหยิบขึ้นมาแทบจะหลุดมือเลยนึกว่ากล่องมันเบาคล้ายๆว่าออกแรงไม่พออ่ะเกือบจะหลุดมือนะครับแกะออกมาเป็นแบตก้อนสีดำแบบนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วก็จะมีพลาสติกนะครับเป็นแบบบางๆเนี่ยห่อมาอีกหนึ่งชั้นใส่สติกเกอร์วอยนะครับที่คอยบอกเราว่าประกันเนี่ยจะหมดวันที่เท่าไหร่เห็นไหมฮะนี่มันจะสะท้อนแสงนิดนึงนะก็ถือว่ารับประกันหนึ่งปีอันนี้เห็นได้ชัดมากๆนะครับสเปคเนี่ยเขาก็จะเขียนเหมือนๆกันนะครับถ้าเทียบกับรุ่นที่แล้วแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมเลือกมาเป็น สิบสอง โวลต์ เก้า แอมป์ per hour พวกแบตเตอรี่ของยี่ห้อนี้เองก็มีความ safety มาให้อย่างหนึ่งระดับนะครับโดยการใส่พลาสติกเป็นแบบแข็งประมาณนึงนะครับดึงออกมาก่อนทั้งขั้วบวกขั้วลบนะครับอ่ะเราจะเริ่มจากฝั่งที่เป็นสีไหนดีเล่นเกมโชว์เหรอผมเริ่มจากสีแดงครับเสียบเข้าไปง่ายๆแบบนี้เลยถ้าเกิดว่าอยากให้ปลอดภัยกว่านี้นะครับก็สามารถจะทำให้เหมือนกับที่โรงงานทำมาก็ได้นั่นก็คือกาวร้อนนะครับกาวร้อนเป็นปืนกาวเนี่ยยิงอัดเข้าไปก็ได้นะครับตอนนี้เนี่ยผมเสียบไฟเข้าไปแล้วเรียบร้อยครบขั้วครบวงจรเอ๊ะผมลืมปิดเครื่อง <laughs> เราลองเปิดเครื่องให้ดูนะครับแล้วก็จะเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วกันนะครับที่ผมมีอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว UPS ของผมเนี่ยมันใช้งานกับคอมพิวเตอร์แล้วก็หน้าจอคอมแล้วก็ตัวปรินเตอร์นะครับพ่วงหลายๆเครื่องเข้าด้วยกันลองกดเปิดให้ดูว่าจะติดจริงหรือไม่ ติดไหม ไฟมาแล้วเย่ถ้าแบตเตอรี่มันยังเหลือเยอะอยู่เนี่ยมันก็จะดังแบบนานๆดังทีแต่ถ้าเกิดว่ามันใกล้หมดมันก็จะตีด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 แล้วก็ค่อยดับไปจนถึงแบบว่าไม่มีไฟไหลอยู่ในระบบแบตเตอรี่ที่เราเพิ่งสั่งมาใหม่เนี่ยถึงแม้ว่าตัวสเปคเราจะอัพขึ้นไปนะครับเป็น เก้า แอมป์ per hour เนี่ยมันสามารถที่จะใช้ร่วมกับไอตัวเครื่องเดิมๆได้นะครับเราสามารถจะยืดเวลาในการรอไฟมาได้นานขึ้นนะครับทั้งๆที่เราเนี่ยดึงปลั๊กไฟบ้านออกตั้งแต่ต้นแล้วในระบบที่เขียนใน Shopee เนี่ยสี่ร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับแล้วก็การรับประกันตั้งหนึ่งปีเนี่ยนะฮะอันนี้แล้วแต่ร้านนะครับแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่รุ่นด้วยนะแต่สำหรับรุ่นที่ผมซื้อมาเนี่ยปีหนึ่งมีปัญหาก็เอาไปเปลี่ยนเลยสำหรับแบตก้อนเก่าผมไม่รู้ว่าไปทำอะไรดีอ่ะผู้ติดตามช่อง iNewch Story ทุกท่านว่าแบตก้อนเก่าเอาไปทำอะไรดีเพราะว่ามันเป็นแบตแบบแห้งไงแบบแห้งเนี่ยมัน maintenance ไม่ค่อยได้อยู่แล้วไงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบตแบบน้ำแบบที่รถยนต์ใช้เนี่ยอย่างน้อยแล้วเราเติมน้ำกลั่นไปเนี่ยก็สามารถยืดอายุการใช้งานได้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้แต่แบตแห้งเนี่ยผมไม่ชัวร์เอาเป็นว่าเรามาทำให้ดูแล้วนะครับว่าใช้งานได้เดี๋ยวก่อนจะปิดท้ายไปเนี่ยเราลองป้อนไฟบ้านเข้าไปดีกว่านะครับว่าแบตเตอรี่เนี่ยจะทำการชาร์จตัวเองหรือเปล่าหรือว่าจะเกิดอาการแบบมีปัญหาอ่ะลองดูเปิดไฟชึบ อ่าเห็นไหมไฟที่มันเป็นสีแดงๆ on แบตเตอรี่เนี่ยถูกเปลี่ยนมาเป็น on power เรียบร้อยแล้วนะครับเราประสบความสำเร็จนะครับอ่ะลองปิดเครื่องให้ดูตึ้ง นี่เรียบร้อยนะครับก็เอาเป็นว่าในคลิปนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นตัวอย่างบางส่วนละกันนะครับสำหรับใครที่กำลังหาข้อมูลทำตามได้ไม่อันตรายนะครับสำหรับขั้นตอนตรงนี้นะครับแล้วก็ไม่ยากด้วยนะครับสั่งอะไรมาปุ๊บทำได้เองเลยยกเว้นว่าอาการมันจะหนักไปมากกว่านั้นเช่นแบบบอร์ดด้านในมีปัญหาหรือว่าระบบแปลงไฟจาก ดี ซี เป็น เอ ซี อย่างเงี้ยมันมีปัญหาอันนั้นคือเกินเบอร์แล้วผมทำไม่ได้นะครับต้องให้ช่างทำวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับใครที่เป็นผู้ติดตามใหม่แนะนำตัวกันมาได้นะครับอยากรู้จักทุกคนเลยเพราะว่าช่องนี้เนี่ยมันเป็นช่องที่เล็กมากๆนะครับคอนเทนต์ตรงนี้ลงช่องใหญ่ไปไม่น่าจะเหมาะนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็คงจะไม่ได้อยากดูอะไรที่มันเป็นแบบแนวช่างแบบนี้นะครับหรือว่าแนวลองทำลองดูอะไรประมาณนี้โอเคฝากไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่เมื่อมีงานซ่อมที่น่าสนใจวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ